สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด EP ที่ 71 ครับคุณผู้ชม EP นี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมันจะมาทำการสอน 10 ทักษะที่เพื่อนๆควรจะมีติดตัวไว้เวลาเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับผมถ้าเพื่อนๆมี 10 ทักษะนี้ติดตัวไว้นะครับมันจะทำให้เพื่อนๆสามารถไถสเก็ตบอร์ดได้ flow มากขึ้นและอีกอย่างมันจะทำให้สเก็ตบอร์ดเปรียบเสมือนอวัยวะที่ 33 ของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 10 ทักษะนี้มีท่าอะไรบ้างไปดูกันดีกว่าครับผม ท่าแรกนะครับผมวิ่งขึ้นสเก็ตบอร์ดเป็นท่าที่ basic มากๆเลยครับที่หลายๆคนควรที่จะทำเป็นนะครับเพราะว่ามันเป็นการเก็บสเก็ตบอร์ดอีกอย่างหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องก้มตัวไปเก็บแต่ว่าเราวิ่งขึ้นไปแล้วก็ขึ้นต่อได้เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งมันจะมีด้วยกันทั้งหมด2กรณีครับกรณีแรกก็คือสเก็ตบอร์ดอยู่กับที่และอีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือสเก็ตบอร์ดเคลื่อนที่ครับถามว่าความยากง่ายทั้ง2กรณีนี้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าไม่ได้ต่างกันมากครับถ้าเพื่อนๆสามารถขึ้นแบบอยู่กับที่ได้และแบบเคลื่อนที่ก็สามารถขึ้นได้เช่นกันครับวิธีการขึ้นนะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆลองกระโดดขึ้นแบบธรรมดาก่อนยังไม่ต้องวิ่งขึ้นไปก็ได้นะครับพยายามคิดว่าตัวเราโดดไปข้างหน้าครับและขาทั้งสองข้างต้องพยายามเหยียบตรงน็อตนะครับถ้าเพื่อนๆไปเหยียบหมิ่นหรือเหยียบเกินออกไปมันอาจจะทำให้เพื่อนๆล้มได้ครับผม ท่าที่2นะครับจับสเก็ตบอร์ดวิ่งขึ้นท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับที่มือใหม่หลายๆคนควรที่จะฝึกไว้เพราะว่ามันทำให้การเคลื่อนที่ของเราในช่วงต้นเนี่ยมีความเร็วครับซึ่งเพื่อนๆสามารถกำหนดความเร็วได้เลยจากการที่เพื่อนๆจะวิ่งช้าขึ้นหรือว่าจะวิ่งไวขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากฝึกท่านี้นะครับถ้าใครที่เล่นขาขวานำใช้มือขวาจับถ้าใครที่เล่นขาซ้ายนำใช้มือซ้ายจับครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นขาขวานำนะครับใช้มือขวาจับครับก้าวขวาซ้ายขวาปล่อยแผ่นพร้อมกระโดดตัวขึ้นหลังจากที่เพื่อนๆได้แบบนี้แล้วปุ๊บเพื่อนๆจะสามารถกำหนดได้เลยครับว่าเราจะไปไวไปช้าเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูตัวอย่างแบบไวกันครับสังเกตไหมครับว่าผมวิ่งมาด้วยความเร็วมากแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้จังหวะเราจะจำไว้ในหัวได้เลยครับว่าขวาซ้ายขวาปล่อยแผ่นพร้อมขึ้นถ้าใครเป็นซ้ายก็ซ้ายขวาซ้ายปล่อยแผ่นพร้อมขึ้นครับลองไปฝึกกันดูนะครับ 3. ลงพื้นที่ต่างระดับท่านี้ก็เป็นอีก basic หนึ่งนะครับที่เพื่อนๆควรจะฝึกไว้เพราะว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเล่นตามที่ไหนสถานที่ไหนทุกที่มีพื้นที่ต่างระดับหมดครับวิธีการลงนะครับเพื่อนๆแค่กดขาหลังครับเพื่อให้ล้อหน้ามันยกขึ้นจากนั้นนะครับแผ่นของเพื่อนๆก็จะไหลไปพร้อมกับลง2ล้อพร้อมกันครับวิธีการมีแค่นี้เลยครับเป็นท่าที่ง่ายมากผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆลงได้แน่นอนครับลองเริ่มจากพื้นที่ต่างระดับเล็กๆก่อนเมื่อไหร่ที่เราลงคล่องแล้วลองฝึกลงอันใหญ่ได้เลยครับลองไปฝึกกันดูนะครับผม 4. กระโดดกลับตัวอันนี้ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆควรจะมีติดตัวไว้นะครับมันจะทำให้สเก็ตบอร์ดเหมือนอวัยวะที่ 33 ของเราครับทุกคนเพราะว่าในอนาคตที่เราจะต้องเล่นท่าพวก body varial นะครับมันจะต้องใช้ทักษะนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเราควรที่จะฝึกไว้ซึ่งการกลับตัวในที่นี้นะครับเราก็สามารถกลับตัวได้ทั้งด้าน front และก็ด้าน back เลยครับทุกคนวิธีการนี้ไม่ยากมากครับแค่เพื่อนๆลองฝึกกระโดดกลับตัวอยู่กับที่ก่อนลองกลับทั้ง2ด้านเลยครับทั้งด้าน front ทั้งด้าน back ครับจากนั้นเราก็ค่อยลองไหลสเก็ตบอร์ดเบาๆแล้วก็กระโดดกลับตัวดูครับความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกันอยู่กับที่เท่าไหร่แค่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมี balance บนสเก็ตบอร์ดให้ได้ครับเป็นอีกทักษะหนึ่งที่ควรจะมีติดตัวไว้ลองไปฝึกกันดูนะครับ 5. Reverse อยากจะบอกว่าทักษะนี้นะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากพอสมควรครับสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเพื่อนๆทำได้ผมบอกเลยว่าท่านี้มีประโยชน์อย่างมหาศาลครับเพราะทุกท่าของสเก็ตบอร์ดที่เราจะต้องหมุนตัวเนี่ยมันจะใช้หัวไหล่เป็นช่วงสำคัญครับซึ่ง reverse ที่ผมจะมาบอกในวันนี้นะครับเป็นทั้ง reverse ด้าน front ด้าน back แล้วก็มีด้าน fakie ด้วยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะฮะอันนี้จะเป็นด้าน front reverse นะครับเพื่อนๆสังเกตครับท่านี้ก็คือเราจะต้องนำขาหน้าเนี่ยไปไว้ช่วง nose ของสเก็ตบอร์ดจากนั้นครับเปิดหัวไหล่ไปด้าน front พร้อมกับยกขาหลังปาดออกไปครับมันจะทำให้เพื่อนๆอ่ะไหลด้าน front reverse ได้ครับซึ่งเหมือนกับท่า back เลยฮะเอาขาหน้าเราไปไว้ด้าน nose ของสเก็ตบอร์ดจากนั้นเปิดหัวไหล่มาด้าน back แล้วก็บิดตัวมาครับยกขาหลังตามมามันก็จะทำให้เพื่อนๆอ่ะสามารถที่จะทำ back reverse ได้แหละฮะต่อไปเป็นด้าน fakie บ้างครับ fakie ก็เหมือนกันครับเอาขาหลังเรานะครับไปไว้ตรงช่วง tail ครับจากนั้นเปิดหัวไหล่แล้วก็ยกขาหน้าปัดออกมาด้าน front ครับมันก็จะเป็น reverse ด้าน front reverse ด้าน back เหมือนกันเลยครับเอาขาหลังเราไปไว้ตรง tail ครับจากนั้นปาดขาหน้าเปิดไหล่ออกมาครับอันนี้ก็จะเป็น reverse ด้าน back ครับควรทำให้เป็นทั้ง4ทิศทางเลยนะครับบอกเลยว่าในอนาคตเพื่อนๆได้ใช้แน่นอนครับ 6. Tic Tac ทักษะนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นข้อบังคับที่เพื่อนๆทุกคนควรที่จะทำให้เป็นนะครับยิ่งถ้าเพื่อนๆทำมันคล่องมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สเก็ตบอร์ดของเพื่อนเปรียบเสมือนอวัยวะที่ 33 ของร่างกายเราเลยครับไม่ว่าเราจะทำท่านั้นลงสวยไม่สวย ทักษะการ tic tac เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะดึงสเก็ตบอร์ดกลับมาคงที่ได้เหมือนเดิมโดยที่เพื่อนๆไม่เอาขาจุ่มพื้นครับวิธีการฝึกครับนำขาหลังของเรามาไว้ช่วง tail ครับจากนั้นครับยกขาหน้าพร้อมกับยกหัวไหล่บิดซ้ายขวาซ้ายขวาทำให้มันเป็นจังหวะครับแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะฝึก tic tac ได้แล้วควรที่จะฝึกทั้ง tic tac ด้าน front และ tic tac ด้าน back ครับมันจะช่วยในเรื่องของการเลี้ยวด้วยนะฮะจากเดิมที่เราเคยเลี้ยวไม่พ้นถนนเส้นนี้แต่พอเพื่อนๆทำ tic tac เป็นปุ๊บเพื่อนๆสามารถที่จะ tic tac ทำให้วงเลี้ยวมันแคบลงได้และสามารถหลบสิ่งกีดขวางได้ด้วยครับท่านี้เป็นประโยชน์อย่างมากลองไปฝึกกันดูนะครับผม 7. Kick turn ก่อนที่เราจะมาเริ่มทักษะนี้นะครับเราควรที่จะทำท่า tic tac ให้คล่องก่อนเพราะว่าเวลาเราฝึกนะครับมันจะต้องใช้ท่า tic tac ควบคู่ด้วยฮะซึ่งการ kick turn ในที่นี้นะครับเพื่อนๆสามารถฝึกได้จากหลายอุปกรณ์เลยครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเป็นเนินแบบในคลิปดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราจะเริ่มต้นไปบน ramp เลยมันมีโอกาสที่เราจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับท่า kick turn ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2ทิศทางนะครับทั้ง kick turn ด้าน front และ kick turn ด้าน back ผมแนะนำว่าเวลาฝึกควรฝึกด้าน back ก่อนวิธีการฝึกครับพอเพื่อนๆไถสเก็ตบอร์ดไปอยู่บนจุดสูงสุดแล้วจากนั้นเพื่อนๆกดขาหลังพร้อมกับทำท่า tic tac ครับช่วงแรกผมแนะนำว่าให้ทำเป็น 3-4 จังหวะก่อนแล้วค่อยปล่อยให้สเก็ตบอร์ดมันไหลกลับมาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆทำคล่องแล้วท่า kick turn ที่สมบูรณ์แบบต้องเป็นจังหวะเดียวครับทุกคนไถไปถึงจุดสูงสุดยกขาทีเดียวฟ้าบิดกลับลงมาพร้อมกับตัวไหลลงมาครับฝึกให้คล่องครับทั้งด้าน back และด้าน front ซึ่งในอนาคตถ้าเพื่อนๆทำตรงเนินนี้คล่องแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะไปฝึกบน ramp ได้ด้วยครับ 8 Nose Stall ถามว่าท่านี้มีประโยชน์ยังไง ในอนาคตมันสามารถทำให้เพื่อนฝึกท่า nose slide ได้ง่ายมากขึ้นครับ ข้อควรแนะนำสำหรับการฝึกท่านี้นะครับ เราควรที่จะหา fun box ที่มีขนาดพอๆกับแผ่นสเก็ตบอร์ดของเรา อย่างตัวอย่างในคลิปเลยครับ วิธีการฝึกนะครับ เพื่อนๆไหลสเก็ตบอร์ดไปด้าน normal ปกติ จากนั้นเพื่อนๆขยับขาหน้าไปไว้ด้าน nose นิดหนึ่งครับ พอเพื่อนๆใกล้ไปถึง fun box เพื่อนๆกดขาหลังนิดเดียวครับ จากนั้นยกขาหน้าแล้วก็เหยียบแปะ fun box ครับ และพยายามทรงตัวให้ได้ อย่าให้ขาทั้งสองข้างหลุดออกจากแผ่นครับ จากนั้นก็ตบขาหลังลงเพื่อให้แผ่นมันไหลออกไป ช่วงแรกๆผมบอกเลยนะครับว่ายากมากๆสำหรับการที่จะฝึกท่านี้ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆลองขึ้นไปยืน fun box แบบเปล่าๆก่อนโดยใช้ด้าน nose stall นะครับแล้วก็ตบขาหลังกดลงมาทำแบบนี้ให้คล่องก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยลองไหลเข้าไป แนะนำว่าให้ไหลเข้าไปช้าๆนะครับอย่าไปเร็วเกิน ถ้าไปเร็วเกินมันจะทำให้เพื่อนๆตัวล้มไปอีกฝั่งหนึ่งได้ครับ 9. Tail stall ท่า tail stall เหมือนกับ nose stall เมื่อกี้เลยครับเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการไหล fakie เข้าหา fun box ครับ fakie คืออะไร fakie ก็คือการไหลถอยหลังจากด้าน normal ของเรานะครับ ซึ่งท่านี้ความยากง่ายพอๆกับ nose stall เลยครับ ช่วงแรกๆผมแนะนำว่าให้เราลองฝึกขึ้นไปยืนบนขอบ fun box ก่อน จากนั้นก็ drop กดลงมาครับ พอเพื่อนๆทำคล่องปุ๊บเพื่อนๆลองไหลช้าๆ เอาขาหลังมาไว้ช่วงปลาย tail กดขาหน้า nose ลงไปเบาๆ จากนั้นยกขาหลังขึ้นมาแปะบน fun box พยายามทรงตัวไว้อย่าให้ขาทั้งสองข้างหลุดออกจากแผ่นสเก็ตบอร์ด พอเพื่อนๆได้จังหวะเพื่อนๆก็กดขาหน้าลงมาครับท่านี้คล้ายๆกับ nose stall เลย ลองไปฝึกกันดูนะครับ 10 boneless ท่า boneless นี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นท่าที่มือใหม่หลายๆคนนะอยากได้มากนะครับการทำท่านี้นะครับทุกคนเพื่อนๆไหลสเก็ตบอร์ดมาด้านปกติครับจากนั้นเพื่อนๆย่อตัวลงพร้อมกับเอามือด้านตรงข้ามที่เราถนัดจับแผ่นสเก็ตบอร์ดพร้อมกับเอาขาหน้าลงครับจากนั้นใช้มือจับสเก็ตบอร์ดขึ้นมายกขาหลังขึ้นพร้อมกับใช้ขาหน้ากระโดดพุ่งตัวไปข้างหน้าครับแล้วก็ปล่อยมือพร้อมกับเอาขาหน้าของเราขึ้นมาเหยียบบนสเก็ตบอร์ดครับท่านี้ผมบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่ามันมีการทำหลายๆขั้นตอนในจังหวะเดียวกันครับก็ลองไปฝึกท่านี้กันดูได้นะครับผม boneless
โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับกับ 10 ทักษะที่เราควรจะมีติดตัวไว้เวลาเราเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับเพื่อนๆเคยลองฝึกทำท่าไหนกันแล้วบ้างและลงหรือไม่ลงยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา5โมงเย็นกลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด TJS และสุดท้ายนี้ขอฝากกางเกงนิดนึงฮะส่ง .nt_official หรือว่าถ้าใครอยากจะเรียนสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตพื้นฐานนะครับผมก็สามารถกดลิงก์ไลน์แอดด้านล่างได้เลยครับผมเข้ามาเรียนกับเราได้สถานที่ที่นี่เลยเป็นพื้นที่โล่งๆเพื่อนๆสามารถเข้ามาเรียนด้วยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถาจอห์นสันขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไว้ครั้งหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะหาท่าใหม่ๆมาสอนเพื่อนๆอีกนะครับ ไว้ติดตามรอได้เลย เจอกันครับผม บ๊ายบาย